ฉันเห็นภาพเงาของพวกมันผ่านม่านหน้าต่าง ตอนที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา เป็นพวกมันแน่ ๆ ที่พรากเอาหัวใจของฉันไป ลาเต้ แมวเปอร์เซียขนฟู เหยียดกายยืดเส้นบนโซฟานุ่ม ในชีวิตประจำวัน เขาเป็นเพียงแมวบ้านที่เอาแต่นอนกิน แต่เมื่อยามราตรี ลาเต้จะสวมบทบาทเป็นสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ขนฟู แห่งหน่วยข่าวกรองลับเฉพาะสัตว์เลี้ยง วันนี้มีภารกิจด่วน เพชรดาวแห่งสยามอันล้ำค่า หายไปจากพิพิธภัณฑ์ โดยเบาะแสชี้มาที่อพาร์ตเมนต์ของเมษา ศิลปินสาวผู้เป็นเจ้านายของเขา แต่ทันทีที่ลาเต้แทรกซึมเข้าไป เขาก็เจอเข้ากับโกะ สุนัขพันธุ์ไทยหน้าซื่อแต่แววตาเจ้าเล่ห์ที่เห่าเสียงดังลั่น ราวกับว่าลาเต้เป็นผู้บุกรุกตัวจริง หยุดนะ เจ้าแมวหน้าโจร โกะตะโกนพร้อมพุ่งเข้าใส่ ลาเต้หลบอย่างว่องไว เขาพยายามอธิบายว่าตนเองมาทำภารกิจ แต่โกะไม่ฟัง มันคิดว่าลาเต้จะมาขโมยกระดูกชิ้นโปรดของมันเสียมากกว่า การไล่ล่าชิดป่วนจึงเกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์แคบๆ ท่ามกลางเฟอร์นิเจอร์ที่ระเนระนาด ลาเต้พยายามตามรอยเท้าที่มองเห็นเลือนรางบนพื้น ขณะที่โกะก็ตามติดจ๋าจนแทบจะกัดหางของเขา ลาเต้สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติที่หน้าต่าง มันมีรอยนิ้วมือที่ใหญ่กว่าของมนุษย์ทั่วไป และมีเศษฝุ่นสีดำติดอยู่ ลาเต้หันไปมองโกะด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป นี่ แกไม่คิดว่าใครอื่นนอกจากฉันงั้นเหรอ ลาเต้ถามเสียงเรียบ ขณะที่เขาเดินไปที่หน้าต่าง แล้วใครล่ะ นอกจากแก เจ้าแมวสายลับจอมปลอม โกะสวนกลับทันควัน ลาเต้กระโดดขึ้นไปบนขอบหน้าต่าง มองออกไปนอกระเบียง ภาพที่เขาเห็นทำให้ขนทั้งตัวลุกชัน เป็นนีโอ มนุษย์ต่างดาวตัวเขียวขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ในกระถางต้นไม้ มันคือผู้ที่ขโมยเพชรไปจริงๆ และโกะก็เห็นนีโอตอนที่กำลังปีนเข้าห้องเมษาเมื่อคืน แต่มันคิดว่าเป็นฝันไป พลันนีโอก็ใช้ปืนฉายลำแสงทำให้โกะกลายเป็นช็อกโกแลตแท่ง ลาเต้ตกตะลึง แต่วินาทีนั้นเอง เขาก็เห็นแหวนพิเศษของเมษาที่ปกติจะอยู่บนโต๊ะ แต่มันกลับถูกวางไว้ข้างๆช็อกโกแลตแท่ง ลาเต้เข้าใจทันที ไม่ใช่นีโอ เมษาต่างหากที่เป็นคนวางแผนทั้งหมด เธอต้องการใช้เพชรเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้งานศิลปะชิ้นต่อไป ที่เธอจะส่งประกวด และได้ให้สุนัขเทียม เอ ไอ ที่มีรูปร่างเหมือนโกะจริงๆ เป็นผู้ช่วย ช็อกโกแลตแท่งที่เห็นก็คือสุนัข เอ ไอ บ้านเองที่ถูกนีโอจัดการ ทันใดนั้นนีโอก็พยายามจะคว้าเพชรจากกระเป๋าของลาเต้ ลาเต้กัดฟัน พร้อมกับส่งสัญญาณลับไปยังคอทาน่า เอ ไอ ประจำหน่วยข่าวกรองที่แฝงตัวอยู่ในนาฬิกาของเมษา ไฟในอพาร์ตเมนต์ดับวูบ เกิดเสียงประหลาดดังขึ้น พร้อมกับร่างของนีโอที่ลอยไปติดเพดาน ตาแก่ แกไม่รู้หรือไงว่าใครคือเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้ เสียงเมษาดังขึ้นจากมุมมืด เธอเดินออกมาพร้อมกับถือปืนไร้เสียงที่มีหัวเป็นรูปกุญแจ ก่อนจะยิงใส่เพชรทำให้มันแตกกระจายออกเป็นผุยผงเล็กๆ นับพันทั่วห้อง ใครเข้ามาวุ่นวายกับงานศิลปะของฉัน ก็ต้องเจอแบบนี้ ลาเต้สบถในใจ ถ้าเป็นไปได้อยากจะเลียหน้าเมษาสักทีให้หายโมโห ส่วนโกะ เอ๋ย ช็อกโกแลตแท่งที่แท้จริงกำลังถูกคุกกี้ แมวเหมียวข้างบ้านที่ถูกเมษาจ้างมาเป็นเหยื่อล่อ กินอย่างเอร็ดอร่อย ชีวิตสายลับนี่มัน เหนื่อยจริง ลาเต้ครวญคราง ตอนจะแอบหยิบเศษผงเพชรเล็กๆ ที่เป็นส่วนผสมของสีในงานศิลปะของเมษา ไปฝากวันเพ็ญแมวเปอร์เซียเพื่อนบ้านที่เขาแอบชอบ